รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ขุดคุ้ยคนดังนะครับ
ครับผม
เราสองพิธีกร
ครับ
ผมดี้ครับ
ผมแหลวครับ
แล้วครับวันนี้ช่วงสนทนาของเรา
แขกรับเชิญ
เราจะมาพูดถึงแขกรับเชิญของเราซึ่ง เขาโลดแล่นอยู่ในวงการ ออนไลน์ ตอนนี้เขาได้มี ภาพ
หลุด
ฉาวขึ้นมาภาพหลุด วันนี้เราจะมาคุยกับเขา เราไม่สามารถใช้ชื่อจริงในการถ่ายทำนี้ได้เราจะเรียกเขาว่าคุณตอนะครับ
เรามาเข้าเรื่องเลยครับ
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ
เข้าเรื่องเลยนะครับ คุณรู้สึกอย่างไรครับกับรูปถ่ายหลุด
อย่าพึ่งครับ
มาทาง Facebook ของคุณนะ
พิธีกรไอ แขกรับเชิญของเราคุณตอนะครับ
ครับ
เราไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้ครับ
ครับคุณรู้สึกอย่างไรครับกับรูปถ่ายหลุดมาทาง Facebook ครับ
มันก็ปกตินะครับเพราะลูกผมมันหลุดออกมาบ่อยๆฮะ
ปกติ อ๋อคุณนี้คือคุณนี้เอารูปลงบ่อยๆเลย
ครับ
บ่อยมากเลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไม่แปลกอะไร
ครับ
ข่าวนี้จะไม่แปลกอะไรแล้ว
สิ่งที่คุณทำมันเป็นศิลปะหรือเปล่าครับ
เป็นศิลปะชนิดหนึ่งครับเขาเรียกว่า art
มัน เป็น
อาร์ต
dark นะครับ
แนวแบบไหนมันเป็นแนวยังไงครับ
มันเป็นอ๋อผมเข้าใจแล้วศิลปะมืด
กับ art dark กับ
art dark
art dark
หรือ art dark นั่นเอง
art dark ตลกดีครับ
art dark art dark
ข้อสามนะครับ เว็บแรกที่คุณ จับโทรศัพท์ถ่ายรูปคุณรู้สึกอย่างไรครับ
คุณคิดอะไรอยู่ครับที่คุณ
คิดอะไรอยู่
หยิบขึ้นมาถ่ายบรรจง ผมดูแล้วคุณน่าจะบรรจงถ่ายน่าดู
รู้จากดูจากมุมกล้องของคุณแล้ว
มันดูคนเดียวเนี่ยมันไม่สนุกอ่ะมันต้องให้คนอื่นดูบ้าง
อ๋อเป็นคนมีน้ำใจชอบ
อ๋อ
หรือเขาไม่ใส่ครับ
เผยแพร่แบบเผยแพร่ไงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หน่อย
เออ ได้เนาะ แล้วคุณเคยมีเซ็กกับผู้ชายด้วยกันแล้วกี่ครั้งครับ
อืม
ก็เป็นตอบยากหน่อยนะครับ
อันนี้จำไม่ได้ครับแต่ว่า
เยอะใช่ไหมครับ
เราจะไม่ตัดคำถามนี้ออกจากรายการนะครับเพราะว่าเราไม่มีงบที่จะทำอะไรในเรื่องแบบนั้น นะครับ ก็ โอ้ข้อนี้จะเป็นคำถามที่จู่ๆนิดนึงนะครับ คุณลุกหรือคุณรับครับ
ส่วนมากครับ
ส่วนมากครับ
ทุกครั้งก็ได้ครับที่คุณทำ
ส่วนมากจะลุกครับ
โอ้โหคุณนี่มันพวกสายจู่โจมนี่เอง พอเข้าใจแล้ว แล้วคุณรู้สึกอย่างไรครับกับการมีรักร่วมเพศเดียวกันนะครับว่าการที่ เรามา
มันสนุกไหมครับ
สนุกไหมครับผมอยากรู้นะแบบแรกเลย
มันแตกต่างจากผู้หญิงอย่างไรครับ
ตอบยากนิดนึงนะครับคำถาม
ครับ
ครับ
นี้ตอบยากนิดนึง
ครับ ประมาณว่าเพศเดียวกันก็นิสัยมันเหมือนกันเลยต้องรู้ว่าตอนนั้นอ่ะมันต้องทำอะไรกันบ้าง
อ๋อ ถือเป็นการซ้อมไปในตัว
ครับ
อ๋อคุณนี่เยี่ยมเลย แล้ว
ชีวิต
ชีวิตการเป็นเกย์ของคุณนี่เป็นไงครับคุณเป็นเกย์เพย์บอยชื่อดังนะ คุณภาพคุณหลุดมาแล้วชีวิตคุณนี่เป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้จริงๆคุณลองเล่าคร่าวๆให้ผมฟังหน่อย
ก็เรื่อยๆเขาก็สนุกเรื่อยๆไปมันฮะ
สนุกไปวัน
ก็
โอ้คุณนี่เป็นคนที่ฟินมาก
อืม
แต่ผมขอบอกตามตรงเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟินแปลว่าอะไร แล้วเกย์กับตุ๊ดมันต่างกันยังไง ต่างกันไหมเกย์กับตุ๊ด ตุ๊ดเกย์ถ้ามีคนมาเรียกคุณว่าตุ๊ด
ตุ๊ด
คุณจะรู้สึกยังไง
ไม่ทำไมไม่เกย์กับตุ๊ดนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิง
แล้วคุณเป็นตุ๊ดหรือเป็นเกย์
เหลือ1 นาที
คุณเป็นเกย์เป็นตุ๊ด
ตุ๊ดนี่คือผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงแต่เกย์นี่คือผู้ชายที่เป็นผู้ชายครับแต่ชอบผู้ชายด้วยกันเฉยๆครับครับ
คุณเป็นเกย์
เกย์มีแบบไหนบ้างครับมันเรียกว่าอะไรบ้าง
สกปรกสะอาด
ไม่ใช่
ใช่ไหม
หมายถึงว่าเกย์เนี่ยเขาเป็นแบบไหนบ้างเกย์ผมได้ยินอะไรเกย์คิงเกย์ควีนเกย์
เกย์ ครับนะฮะ
อ๋อ
เกย์แยกแหม่มแหม่มเอดอะไร
เกย์นี่แบบ ก็เป็นเกย์ลุกครับคือไปทำอะไรเขาแล้วเกย์รับคือให้เข้ามาทำและมีแบบโบสครับคือได้ทั้งสองอย่างครับ
เวล
อ๋อ
ใบ
ครับ
ไม่ใช่
เยอะ
มีออร่าเซ็ก
ก็รายการของเราใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับผมเช็คเวลานิดนึง ก็เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับด้วยรายการของเราอย่าลืมติดตามเราเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ